สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ น้อง FC บั้งไฟแสนนะครับ มื้อนี้ก็ว่าสิมาถ่ายนะครับ อยู่บ้านโนนกอกนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงนะครับ 5 โมงเช้า ว่าสิไปถ่ายบั้งไฟนะครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ดนะครับ มาจนสิฮอดนะครับผม อีกประมาณจัก 6-7 โลก็ถึงฐานบั้งไฟนะครับผม ขี่รถมา 50 กว่าโลนะครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ดนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆ นะครับ บ่รู้ว่าเข้าไปสิถ่ายได้เบิ่ง ถ่ายเห็นหรือบ่นะครับ ก็บ่อยากเข้าไปนะครับ เพราะว่าค่าบัตรก็ 400 แล้วนะครับ เข้าไปบ่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือบ่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านแดงหม้อนะครับ อันนี้เป็นสะพานข้ามซีนะครับ น้ำแดงนะครับ สะพานข้ามซีบ้านแดงหม้อนะครับ ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดนะครับ บรรยากาศครึ้มๆ แต่ฝนตกหนักเข้าไปอาจจะเสียค่าบัตรซื่อๆ นะครับ เพราะว่าเข้าไปก็บ่ได้เล่นนะครับ เจ้าของบ่เล่นนะครับ เข้าไปถ่ายคลิปซื่อๆ บาดนี้เข้าไปก็บ่รู้ว่าจะถ่ายได้บ่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดนะครับ เริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ ตั้งใจมาบักไกลเลยครับมื้อนี้ ขี่มอไซค์มานะครับ เกือบ 50 โลแล้วครับ มาจากบ้านมาถึงสิฮอดฐานบั้งไฟแล้วนะครับ อีกบ่ไกลนะครับ ออกจากนี้ไปก็ประมาณ 7 โลนะครับ 7-8 โลนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้น้ำขึ้นนะครับ น้ำซีขึ้นนะครับ แต่ว่าน้ำห้วยทาอยู่บ้านผมลดลงบักหลายเลยครับ ลดลงบักอย่างแฮงเลยครับผม จนสิฮอดลำห้วยแล้วครับ แต่ว่าน้ำซีเขาว่าขึ้นแฮงครับ นี่ แต่บ่ทราบว่าเป็นหยังน้ำซีขึ้น น้ำมูลขึ้น แต่ว่าน้ำห้วยทาบ้านผมลดนะครับ ลดบักอย่างหลายเลยครับ โอ้ย เสียดายบรรยากาศนะครับ ตั้งใจว่าสิมาถ่ายบั้งไฟให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่งนะครับ แต่ก็คือสิบ่ได้ไปนะครับ คือสิตีรถกลับนะครับ คิดว่า เนื่องจากบรรยากาศจั่งซี้ ผมบ่อยากเข้าไปถ่ายปานใดนะครับ มันถ่ายบ่เห็นนะครับ ภาพมันก็บ่สวยงามนะครับ มันก็เสียอรรถรสในการเบิ่งนะครับ ก็เลยบ่อยากเข้าไปถ่ายให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ให้พี่ๆ น้องๆ ติดตามคลิปป๋าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสบรรยากาศดีๆ นะครับ สิถ่ายคลิปบั้งไฟมาให้เบิ่งใหม่นะครับ แต่ว่าเขาเข้าไปหลายแล้วครับผม นี่รถแล่นเข้าไปหลายนะครับ เท่าที่ยืนเบิ่งอยู่นี่นะครับ ก็ยืนอยู่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เบิ่งสภาพอากาศนำนะครับ ก็เลยบ่ทันได้เข้าไปนะครับ ก็อีกบ่ไกลครับผม อีก 6-7 โลก็ถึงฐานบั้งไฟนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกจัก 30 นาทีนะครับ ประมาณ 5 โมงกว่าๆ เดี๋ยวเห็นบั้งไฟขึ้นก็สิเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นตาถ่ายเห็นบ่นะครับ ถ้ามันถ่ายบ่ค่อยเห็นก็บ่อยากเข้าไปถ่ายนะครับผม มันเบิ่งบ่งามนะครับ มันก็เสียอรรถรสในการเบิ่งนะครับผม ก็เลยบ่อยากเข้าไปถ่ายนะครับ ค่าบัตรก็ 400 นะครับผม นี่เริ่มลงแฮงแล้วนะครับ เม็ดฝนนะครับ ตอนนี้ เริ่มมาแฮงแล้วครับ แต่ว่าคือสิบ่เข้าไปดอกครับผม ตัดสินใจว่าตีรถกลับเลยครับผม ไปกลับก็ 100 กว่าโลแล้วครับผม สำหรับการเดินทางมื้อนี้นะครับ โอ้ เสียดายครับผม นี่ตั้งใจมาบักไกลเลยครับ ขี่มอไซค์มานะครับ 50 โลครับ ไปกลับก็ 100 โลพอดีครับมื้อนี้ ขี่รถเล่น ชมบรรยากาศไปนะครับ สงสัยสิได้กลับไปหาวีเบ็ดคือเก่านะครับมื้อนี้ โอ้ ฝนลงแฮงแล้วครับผม เดี๋ยวฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ช่วงนี้ก็ติดตามคลิปป๋าไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมื้อใดบรรยากาศดีๆ ฝนบ่ตกนะครับ สิเข้าไปถ่ายบั้งไฟมาให้เบิ่งนะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม